สัปดาห์นี้เป็นการต่อสู้ของทีมสุภาพบุรุษสุดซ่าและสุภาพสตรีสุดเฟี้ยวขิงก็ราคาก็แรงทั้งสองทีมสู้ยิบตาทีมไหนจะมีคะแนนนำ
หากมีเวลามาเยี่ยมบ้านนาบ้างนะพี่นะ
แม่พริกขี้หนู แม่พริกขี้หนู แม่ เสียดายจัง เสียดายจัง
อ้อนแล้วอ้อนอีกดูแล้วไม่หลงหนูนี่ก็แย่แล้วนะ
มันง่ายเกินไปใช่ไหม ยังเต็มใจที่จะตามค้นหา รัก หรือยังถ้ายังไม่หลับ
พ่อ อยากได้แบบนี้ทำให้หน่อยสิ
ร้องได้ยกกำลังซ่าทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 17:20 น.ทางไทยรัฐทีวีช่อง 32